คลิปนี้จะมาพูดถึงเทคนิควิธีการปั๊มมาเทเรียให้มาเทเรียเป็นบวก 999% หรือมาเทเรียเป็นบวก 100 ยังไงมาฟังกันครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเกร็ดความรู้เกมยังอยู่กับเกม Crisis Core Final Fantasy VII Reunion นะครับ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าไล่บวก 100 กับบวก 999% เนี่ยมันคืออะไร มาฟังตรงนี้กันก่อนนะครับ เท้าความกันอย่างนี้ก่อนนะครับผม สมมติว่าเวลาคุณผู้ชมซื้อมาเทเรียหรือได้มาเทเรียจากการเปิดหีบหรือว่า drop จากศัตรูก็ตามเนาะ สังเกตที่ด้านขวาของชื่อมาเทเรียเนี่ยมันจะมีอย่างเช่นมาเทเรียนี้จะเป็น Max บวก1 MP บวก 10% เนาะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณผู้ชมใส่มาเทเรียนั้นๆไปแล้วเนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่า stat ให้กับตัวละครไปด้วยนะครับผม อย่างเช่นถ้าสมมุติผมใส่มาเทเรีย Energy ไปเนี่ย แล้วเป็น MP บวก 10% ปุ๊บนะครับ MP ของเราก็จะเพิ่มอีก 10% จากเดิมครับผมประมาณนี้จ้า แต่ว่าทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการทำให้มาเทเรียของเรานะครับผมเป็นแบบนี้ครับนี่อย่างเช่น SP Turbo เนี่ยครับเป็น HP บวก 999% และก็ มาเทเรีย ที่มันเป็นค่า stat ต่างๆเนี่ยเป็นบวก 100 เนี่ยทำอย่างไรนะครับผมมันมีเทคนิคแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกคุณผู้ชมงี้ครับผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมไปปั๊มเงินที่ M9-5-3 ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ขวาบน แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับซึ่งผมทำเอาไว้แล้วในเกร็ดความรู้เกมวิธีการ ปั๊มเงินแล้วก็ปั๊ม SP ที่ดีที่สุดหรือเร็วที่สุดในเกมแล้วนะครับ พอคุณผู้ชมได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมไปร้านที่ชื่อว่า Research Dept QMC แล้วคุณผู้ชมซื้อไลบราไปครับผม คุณผู้ชมซื้อไลบราเนี่ยตามจำนวนที่เราต้องการเลยจะเป็น 99 ชิ้น หรือว่าอยู่ในช่วงหลัก 10 ชิ้นอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมใส่ไลบราลงไป 2 อันแบบนี้นะครับผม พอคุณผู้ชมใส่ไลบรา2 อันไปเรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่ Fusion Item เสร็จแล้วทีนี้นะครับไปที่ Fusion Item ปุ๊บนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกไปที่ Mithril นะครับผม เลือกไปที่ Mithril ปุ๊บนะครับ เราก็จะผสมเลยจ้า เราก็จะได้ไลบรา เป็นเนี่ยฮะ ไลบรา SP บวก2นะครับนี่ตามนี้นะครับ จากนั้นคุณผู้ชมมาที่ Research Dept QMC อีกทีนะครับผมให้ไปซื้อไอเทมที่ชื่อว่า Star Pendant ให้ได้ 99 ชิ้น คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ ต้องซื้อ 99 ชิ้นจริงๆนะครับผมก็จะสอยมาเรียบร้อยจ้า จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเลือกไปที่ไลบราที่เป็น SPR บวก2เมื่อสักครู่ แล้วทีนี้คุณผู้ชมเลือกไปที่ไลบราอะไรก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้คุณผู้ชมผสมไอเทมด้วยเครื่องประดับที่ชื่อ Star Pendant ไป 99 อันนะครับผม ก็จะได้ไลบรา SPR บวก51นะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วคุณผู้ชมกลับมาซื้อ Star Pendant อีกครั้งนะครับ แต่ว่าคราวนี้เราซื้อเพียงแค่ 96 ชิ้นเท่านั้น คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ 96 ชิ้นเท่านั้นจริงๆนะครับ มันมีเหตุผลครับผม ยังไงเด้อเหรอ มาฟังตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเอาไลบราที่เป็น SPR บวก51 มาที่ Materia Fusion อีกครั้ง แล้วผสมกับไลบราที่เราไม่ได้ผสมอะไรเลย หรือว่าเป็นไลบราที่ซื้อมาจากช็อปเมื่อสักครู่นี่แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมเอา Star Pendant ทั้ง 96 อันไปใส่นะครับผม ทีนี้เผื่อคุณผู้ชมมีคำถามว่าแล้วทำไมไม่ใส่ 99 อันไปเลยคำตอบก็คือถ้าคุณผู้ชมใส่ 99 อันไปนะครับ มันจะขึ้นฟ้องว่าคุณผู้ชมได้ใส่ Star Pendant เนี่ยมากกว่าจำนวนที่เขาจำกัดมาเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้แหละครับผมจากนั้นนะครับเราก็ผสมไปครับเป็นไลบรา SPR 99 ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเท้าความเกี่ยวกับ Fusion Item กันก่อนนะครับผม เมื่อกี้เนี้ยคุณผู้ชมคงได้เห็นไปแล้วนะครับว่าการผสมไลบราขั้นตอนแรกสุดเลยเนี่ยเราเอาไลบรา2อัน แล้วก็ผสม มิทิลลงไปปุ๊บนะครับ เราจะได้มาทีเรียไลบรา SPR บวก2มานะครับ จากนั้นตามขั้นตอนที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนสุดท้ายกันจริง ๆ แล้วนะครับผมจะขอพูดถึงอย่างนี้ครับว่าไอเทมที่เราใช้หลักๆเลยนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมี Hero Drink Adamantite Dark Matter Mithril Gacha Green หรือว่าผลยากีซานนะครับผม แล้วก็มี Fat Chocobo Feather กับเซโอนัทนะครับผม ทีนี้ยังไงเหรอ เดี๋ยวเรามาฟังตรงนี้กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับผม ซึ่งเราจะมาดูกันว่าวิธีการทำให้มาเทเรียนั้นๆเนี่ยเป็นค่า stat บวก 100 หรือบวก 999%อย่างไรนะครับผม สมมุติว่าผมขอเอามาเทเรียนั้นๆนะครับ นั่นก็คือ Assault Twister บวกนะครับผม ผมใส่ไปเรียบร้อย คือจะให้มาเทเรีย Assault Twister บวกหรืออะไรก็ตามนะครับ ให้ค่า stat เป็นบวก 999%หรือบวก 100 เนี่ยทำอย่างไรนะครับผม พอคุณผู้ชมเอามาเทเรียที่เราต้องการแล้วเนี่ยมาใส่ตรงนี้ แล้วคุณผู้ชมไปที่มาเทเรียที่ชื่อไลบราที่เราผสมเมื่อสักครู่นี่แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมอาจจะงงว่า อ้าว แล้วทำไม ATK มันไม่บวก 100ล่ะครับผม มันต้องทำอย่างนี้ครับ เมื่อกี้นี้ผมได้เกริ่นคุณผู้ชมไปนะครับโดยเท้าความว่า7 ไอเทมเนี้ยมันสำคัญมากเวลาผสมเพื่อที่จะให้เป็นบวก 100 หรือว่าบวก 999% นะครับ ทีนี้ถ้าจะทำให้ Assault Twister บวกเนี่ยเป็น ATK บวก 100 ทำอย่างไรนะครับ ให้เลือกไปที่ Hero Drink ครับผมนี่เลือก Hero Drink แค่อันเดียวพอนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็กดผสมไปได้เลย พอคุณผู้ชมกดผสมปุ๊บนะครับ เราจะได้ Assault Twister บวก ATK บวก 100 ไปนะครับ และแน่นอนว่าถ้าเอา Assault Twister บวกที่เราผสมเมื่อสักครู่ไปติดตั้งเนี่ย จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอีก 100 ครับผม ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากเอา ATK บวก 100 นะครับ แต่ว่าอยากได้เป็น VIT บวก 100 ก็เลือกไปที่อาดามันไทยครับ แล้วก็ผสมไปเลยครับผม แต่ถ้าไม่เอา VIT บวก 100 ล่ะ ขอเป็นพลังโจมตีเวทบวก 100 นี่ฮะ เราใส่เป็น Dark Matter แทนแล้วก็ผสมไปเลยนะครับ แต่ไม่เอา พลังโจมตีเวทอะแต่อยากเป็นพลังป้องกันเวทแทน เลือกไปที่มิดทิลครับแล้วคุณผู้ชมก็ผสมไปเลย แต่ไม่เอาพลังป้องกันเวทอะแต่อยากได้เป็น luck แทนนะครับนี่ถ้าอยากได้ luck บวก 100 ก็ใช้ ยากีซาหรือว่ากีซากรีนนี่แหละครับ แล้วผสมไปเลยครับผมโอเค แต่ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากได้เป็น 999%ล่ะ เลือกไปที่ Fat Chocobo Feather ครับนี่เราก็จะได้เป็น HP บวก 999%แล้วผสมไปเลยครับผม แล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ AP เป็นบวก 999%นะครับ เราก็ใส่เป็นเซโอนัทไปแทนนะครับผม แล้วก็ผสมไปเลยนะครับ แล้ววิธีได้ MP บวก 999%ทำอย่างไรนั้นเหรอ ก็ง่ายๆเลยครับ ให้คุณผู้ชมเลือกมาเทเลียอะไรก็ได้ ที่ด้านขวาเขียนเป็นมาเทเลียบวก 10% 20% อะไรประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเอา MP up บวก 10%นะครับ แล้วก็เอามาผสมกับไลบราที่เราผสมไปเมื่อสักครู่นี้ นี่เราก็จะได้ MP บวก 990%มานะครับ แต่เอาเข้าจริงๆนะผมแนะนำว่าควรเป็นMP up ที่แบบสูงๆกว่านี้หน่อยนะครับผมเป็นตัวนี้ละกันนะครับนี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือก MP up เป็นแบบใด แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ได้MP บวก 999%นะครับผม จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ผสมไปเลยครับผม นี่ผสมเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าจะให้มาเทเลนั้นๆเนี่ยเป็น MP บวก 999%อย่างไรนะครับนี่ฮะ เหมือนเดิมครับผมเอา Assault Twister บวกมาเนาะแล้วก็เอามาเทเลียนี่ ปึ๊บเข้าให้นี่ครับ แล้วคุณผู้ชมผสมมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็น Assault Twister บวก MP 999%ไปเลยครับผมประมาณนี้จ้า นี่ก็คือวิธีการ ผสมมาเทเลียเพื่อให้ มาเทเลียนั้นๆเนี่ยเป็นค่า stat บวก 100 หรือเป็นบวก 999%นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคการ ผสมมาเทเรียเพื่อที่จะทำให้มาเทเรียนั้นๆเนี่ยมีค่า stat เป็นบวก 999% หรือ มีค่า stat เป็นบวก 100 นะครับผม แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ และต้องระวังเลยครับผม สมมติว่าถ้าผมจะผสมมาเทเรียนั้นๆนะครับ อย่างเช่น ผมผสม Stop Blade อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่เป็นการสมมุตินะครับ สมมติผมผสม Stop Blade กับไลบราที่ผมผสมไปเมื่อตอนต้นนะครับผม ซึ่งถ้าผสมไปแล้วนะครับ มันจะได้ไปคนละท่ากันเลยนะครับผม แม้ว่าค่า stat ของมาเทเรียนั้นๆเนี่ยจะเป็นบวก 999% หรือบวก 100 ก็ตาม ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับว่า ถ้าเจอเป็นท่าอื่นนะครับ หลังจากที่เราผสมไปแล้วเนี่ยให้เลี่ยงไปเลยครับผม อย่าผสมเด็ดขาด แต่ว่าถ้าสมมติผมเอาไฮจัมป์นะครับผมไปผสมกับไลบราข้างต้น แล้วก็ให้ค่า stat เป็นบวก 100 หรือบวก 999% นะครับ หลังจากผสมแล้วถ้ายังเป็นไฮจัมป์เนี่ยก็สามารถผสมไปได้เลยนะครับผม เอาประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้ผสมมาเทเรียจากขั้นตอนที่ผมได้สอนไปข้างต้นนี่แหละครับผม อย่างของผมเนี่ยจะเป็นเคลกาเนี่ยเป็น MP บวก 999% แล้วก็มี กระถาวอเนี่ยครับเป็น HP บวก 999% เนาะ ก็อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมใช้มาเทเรียอะไรเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็เอามาเทเรียที่ใช้ประจำเนี่ยไปผสม แล้วก็ให้ได้ค่า stat เป็นบวก 999% หรือบวก 100 ไปเลยนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าระวังด้วยว่าถ้าผสมออกมาถ้าไม่ใช่ท่าที่เราต้องการก็เลี่ยงไปซะแค่นั้นครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเกร็ดความรู้เกมที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ กับเกม Crisis Core Final Fantasy VII Reunion นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ